เอาละครับกับผม jordyy mtfk นะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม มันชื่อเกมอะไรวะ I cap L cap อะไรสักอย่างเนี่ยชื่อมันอ่านยากนะมันชื่อมันเป็นตัว L K A B เนี่ยหรือ K A L เนี่ยนะครับนะ มันคือเกมอะไรสักอย่างคือเกมผีนะคุณผู้ชมนะก็คือวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับรายการกลัวที่ไหนนั่นเองครับนะโอ้ my god กว่าเราจะหาเกมผีเล่นได้นะครับก็ไปเจอเกมนี้มานะครับเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบ เกมผีญี่ปุ่นนะ ก็ไปเจอมาครับแล้วก็ตอนนี้มันไม่ใช่ตัวเต็มนะมันคือ demo ครับนะแล้วก็อยากจะมาลองเล่นแล้วกันนะไม่ได้ทำนานแล้วโอเคลุยเลยดีกว่าว่าเกมเนี่ย โอ้แค่บรรยากาศตรงนี้ก็น่ากลัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหเอ้ย เอาเลยแล้วกันนะ let's go
I can feel the evil within these walls.
โอ้โห เด็ดเค
There must be a cursed object somewhere, and I need to find it.
เหี้ยอะไร เนี่ย เริ่มเกม แล้วเหรอ โอ้โห มันมืดจังเลยอ่ะ อุ๊ยน่ากลัวน่ากลัว ภาพมันสวยมากเลยอ่ะ เราต้องเดินช้าๆเหรอ ฮัลโหลนะครับ ภารกิจคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไปละ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ โดนได้ไหม เฮ้ยมันจับได้ด้วยอ่ะ อุ้ย คืออะไรอ่ะ ไปดีกว่านะครับไม่สนใจ มันไม่มีภารกิจบอกเลยให้เราทำอะไรอ่ะ โอ้โหเล่นเกมผีเป้าหมายคืออย่าหันหลังครับอุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ น้ำหรอให้เราทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คว่ำกับหงาย อย่างนั้นเหรอ แล้วเราต้องคว่ำหรือหงายอ่ะ ไม่รู้อ่ะผมไม่เคยรู้เรื่องพิธีกรรมอะไรของญี่ปุ่นนะดิ ไปดีกว่า อย่าเพิ่งมีอะไรโผล่มาเลยนะ เสียงอะไรอ่ะ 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 เสียงอะไร ไม่กล้าดูเลย ไปดีกว่าเฮีย อ่ะอันนี้มันโยกได้ครับเราโยกแรงๆไปเลยมา มีอะไรไหม เราสั่นกระดิ่งไปเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้รู้ว่ากูมาถึงแล้วใช่ไหมบอกออกมารอกู ออกมาด้านในแล้วครับ ไม่มีอะไรนะ เราไปนั่งสวดมนต์ดีกว่าปะ หรือว่าพระจะได้คุ้มครองเรานะครับ ไม่ได้เหรอ นี่อะไรอะเปิดได้ด้วยนะ
The priest usually keeps some money upstairs. I may find a coin in there.
มีอะไรไหม มันกำลังบอกเราเฮ้ยนี่ไง อีกแล้ว มีแต่ของพวกนี้แล้วมันหยิบได้แต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ หรือเลยละกันในสัตว์ เก็บด้วย หรือแล้วเก็บ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเขาด่านะ เผื่อเขามีเจ้าของอะไรเงี้ย ข้างล่างได้ไหมอุ้ย มีธงมีเทียนครับ แล้วคือให้กูทำอะไรอ่ะ เราต้องปิดประตูให้เขาไหมเนี่ยอ่ะปิดให้หน่อยแล้วกันนะครับอุ้ย เสียงดังไปหรือเปล่า อย่านะไม่มีอะไรใช่ไหมครับไปกูไม่เก็บแล้วไอสัตว์ไปละ เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมเดินเหรอ ไม่รู้อะคือผมอาจจะหูฝาด เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไอ้นี่ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยผมไม่กล้าเดินว่ะ เสียงเหมือนคนสวดอ่ะ เนี่ยมันมีเสียงคนสวดตรงเนี้ย ที่ผมไม่กล้า กูคิดผิดไปเนี่ยที่กูเล่นเกมนี้เนี่ย เฮ้ย เหี้ย ผมไม่กล้าเดิน ไม่กล้าเดินจริงอะเนี่ย ไม่กล้าขยับอ่ะ เกม ฮัลโหล ให้กูทำอะไรเนี่ย เหี้ย ไปไหนอะ นี่กูยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยไอ้สัตว์ กูยังติดอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหชีวิต เฮ้ย มันหยิดกับตัวเองว่ะ ไป อีกสักหน่อยแล้วกัน ไปเดินไปก่อน ไม่มีอะไรมั้ง เสียงอะไรแย่วะ โอ้ กูหลอนเองบนเนี่ย กูขึ้นแม่งหมดละ ขออนุญาตนะครับ
The priest usually keeps some money upstairs.
เอ้ยพูดอะไรเด็ก
I may find a coin in there.
อยู่ดีก็พูดขึ้นมาโอ้ยเหี้ย ก็ไม่รู้นะว่าทำถูกหรือเปล่านะครับ เดินไปก่อนแล้วกัน โอ้โหนี่คืออะไรอ่ะ มีอะไรไม่รู้อ่ะ เปิดได้ไหม
This cabinet contains the most sacred possessions of the shrine.
กูจะเปิดอ่ะ
The priest does not allow anyone else to open it.
บอกว่าอะไร โอ้ย ก็กูไปฝึกอังกฤษก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนกูจะรู้ว่ามันให้ทำอะไรนะครับ แม่งกูก็หงุดหงิดตัวเองกลัวผีก็กลัวนะอังกฤษก็อ่านไม่ออก
This cabinet contains the most sacred possessions of the shrine.
โอ้ โอเคเข้าใจ
The priest does not allow anyone else to open it.
ไม่เข้าใจครับ หนูบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดนะหนูบอกว่าจะเปิด ใช่ไหม จะไปหันหลังทำไมเลยเฮีย เล่นเกมผีอย่าหันหลัง เปิดได้ไหมเนี่ย นี่เปิดได้ไหมเปิดได้ครับ มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะ กูจะประสาทแดกแล้วเนี่ย เกมนี้มันทำผมดูแย่ว่ะเอาจริงมันก็ดูแย่ทุกเกมอะนะเรื่องเกมผีอะ ผมไม่ได้มาขโมยของนะ ไม่มีอะไรแล้วคุณเดินถอยหลังแล้วกัน เดินหันหน้าไปหันกูไม่อยากหันหลังอะ ไม่ปลอดภัย ไปละเจอกัน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมมีอะไรอีกไหม ตรงนี้มีอะไรไหม ไปใจเย็นอุ้ยนี่มียันน่ะอุ้ย กูควรดึงยันออกไหมเนี่ย
It burns!
โอ้ อะไรอะ ให้ทำอะไรครับ
It seems like these seals come from a priest who's attempted to lock the spirits inside.
ให้เผาเหรอ โอ้ โอเค
But
เหมือนจะมี
I thought
การแปะยันปิด อะไรไว้สักอย่างนะ
my uncle was away.
ไปละ น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วล่ะ เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่าเนาะ เฮียทำไมเกมมันอลังการงานสร้างอย่างงี้วะ เกมมันน่ากลัว กลับมาที่เดิมเงี้ยกู เราไปตรงนู้นได้ไหมอะ ไปนู้นกันนะครับ มันไปไม่ได้ครับมันไม่ให้เราไป มันดันเรากลับมามันบอกว่าไอเวนอย่าไปนะครับ ได้ไปก็ได้ เราจะไปแล้วกันนะ แต่มืดแค่ไหนผมก็จะไปนะครับมาขนาดนี้แล้ว อย่าหลอน ตั้งสติไอทิศ ห้องกับน้องมาวะนโม อัสสะ ไม่มีอะไรอ่ะ เดินไม่ได้ไหมเนี่ย มีลานหญ้าตรงเนี้ย อุ้ยเดินไม่ได้ครับ อุ้ย ย่องย่องย่องผมจำได้มันมีย่องอยู่ครับ อะไรอ่ะ ย่อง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 ไปย่องไป เหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยว่ะ มันต้องตกใจนะคือผมไม่ได้ใส่หูฟังอะดิไอ้เหี้ยมันยิ่งย่องมันยิ่งน่ากลัวว่ะ อะไรวะ มืดอ่ะ อุ้ย ตรงนี้คือทางที่เราเมื่อกี้ใช่ไหม อะไรวะหญ้าเหรอ ยืนได้ไหม มันมืดไปว่ะ กลับดีกว่า พี่มองไม่เห็นอ่ะ ไปละ โอ้ ตา ไม่มีผีเลยเหรอวะ หรือมันมีวะ แค่บรรยากาศมันทำผมร้องไห้อุ้ยน้ำตาไหล นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ได้ครับ คืออะไรอ่ะ
The priest usually keeps some money upstairs.
คืออะไรอ่ะ
I may find a coin in there.
นี่มันเกมรื้อของมาไหนเฮีย เปิดหมดอะอะไรนะ อะไรเปิดได้กูเปิดก่อนแล้วกัน อุ้ย มีอะไรเต็มหมดเลยครับ ผมไม่ได้มาขโมยของนะ เนี่ยนะตรงนี้มันมีเสียงสวดอะ ตรงนี้มันมีเสียงสวดอะ มันมีเสียงสวดอะ เราต้องทำบางอย่างวะ ล็อกอยู่ครับเอามันล็อก อย่าสวนเลย มันล็อกได้ไงวะ เกมมันน่ากลัวมากเลยอะ เกมน่ากลัวจริงครับคุณผู้ชม โอ้ ไม่ไหววะ เอาละออกจากวัดดีกว่าเจอกันนะครับโอ้คุณผู้ชมครับ เฮียบรรยากาศมันหลอนมากเลยอะเฮียผมไม่ไหววะ ขนาดยังไม่เห็นผีเนี่ย ใครจะเล่นก็เล่นนะเกมนี้ลองไปโหลดมาเล่นได้นะครับมันมีตัว demo อยู่ใน Steam อะให้โหลดเล่นฟรีเลยครับ เฮียมันหลอนจริงว่ะ เฮียผมกลัวมากเลยอะ คือ น้ำตาผมไหลอะเอาแค่นั้นแหละนะครับ คุณอาจจะไม่เห็นหรอกแต่หาว่าผมโกหกก็ไม่ได้ถ้าวันไหนผมมีตังค์ซื้อกล้องเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล้องให้คุณดูนะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ โอ้กลัวที่ไหน ก็ไม่ไหวอีกแล้วครับนะเหมือนเดิมเลยคือไปต่อไม่ได้กับเกมนี้ครับก็ขอบคุณมากนะที่รับชมจบขออภัยด้วยนะคือเล่นไม่ไหวจริงๆครับสำหรับวันนี้ที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดนี้กับ jordyy mtfk ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.